เออเนี่ย ตัดออกไปเลย กิ่งเฟื่องฟ้าเดี๋ยวมันจะเข้าไปตีกระจกบ้านปะป๊าไง
ดัดให้มันหลุดข้างนอก ดัดให้มันอยู่ข้างนอก
มันมานี่แล้วค่ะทุกคนต้องตัดออกนะคะ มันจะเลื้อยเข้าไปที่กระจกแล้ว ยุงเยอะมาก พุ่มนี้สวยมากเลยอะเนาะ เออ มีตั้งหลายต้นแต่ตายมาแล้วเหลือต้นนี้ต้นเดียว ถ้าไม่ตัดออกมันก็จะนู่นแหละยาวไปถึงนู่นเลย ยาวมานี่เลย อุ้ยระวังหนามนะคะ เฟื่องฟ้ามีหนามนะคะ ดูหนามนะคะ เห็นกำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ เออหนามนะคะ ดูดิ นี่ หนามเต็มๆเลยค่ะ ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ โอ้ย ตัดเอานู่นด้วยดิพี่อัน ต้นกล้วยอ่ะไอ้ใบพัดใบกล้วยพัดอ่ะนั่นอ่ะ มันเข้าไปตีหลังคาแล้วนู่นอ่ะ ตัดกิ่งออกให้หน่อย เดี๋ยวมันจะออกไปที่ไปตีหลังคาอีก น่ะ ตัดออกค่ะ เดี๋ยวมันตีหลังคา เดี๋ยว
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
เออ
เตี้ยเลยไม่ถึง
ไม่ถึง ไม่ถึง เดี๋ยวก็มาตัดให้พรุ่งนี้
ตัดไม่ถึงค่ะ เตี้ยค่ะ เดี๋ยวไปหาเก้าอี้มาต่อ
ไม่มันมีเกลียวอยู่ถึงว่า
อ๋อ นี่พี่ชายเราออกได้ไหมนี่ อยู่สายไฟนี่ นู่นสายไฟเอาลงที่ได้เนี่ย นี่มันพาดสายไฟอยู่เนี่ย เอ้ย ตัดสีไหม อุ้ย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  พลาดพลาดพลาดเนี่ยมันสายอินเทอร์เน็ตเนี่ย นั่นนั่นโอเค